ทุกคนคิดว่า ภาพนี้ของนิชชี่ พูดอะไรกับทุกคนคะ ใจเราตอนนี้มันเงียบมากนะ แม้ว่าจะไม่ได้กรีดร้องแบบทรมาน แต่ใจของฉันเงียบ และเจ็บลึกมากจริงๆ ทักทายทุกคนด้วยการวาดรูปวันนี้ที่ เหงา เศร้า แบบเงียบๆนะคะ ปกติแล้วเวลาที่แบบนิชชี่รู้สึก เศร้า ไม่ happy หรือแบบ ยังเคลียร์พลังงานใจตัวเองไม่ได้อะเราจะไม่ถ่ายคลิปเลย เพราะเรารู้สึกว่ามันจะเป็นการ ถ่ายทอดเอาพลังลบหรือพลังความรู้สึกไม่ดีอะลงไปในคลิปแล้วมันสื่อสารกับทุกคนออกไปในวงกว้าง หรือแบบบางครั้งที่เรากลับมาแล้วเรากลับมาดูคลิปของตัวเองอะ คลิปของนิชชี่ทุกอันมันจะเป็นเหมือนกับไดอารี่ที่อยากบอกกับตัวเองรวมถึงกับทุกคนที่แบบได้เข้ามาดูคลิปของนิชชี่ด้วย บางครั้งเราก็กลับมาดูคลิปของตัวเอง อีกครั้งหนึ่งว่าในวันนั้นๆน่ะเราคิดหรือทำอะไรแล้วเรารู้สึกอะไรอยู่ณตอนนั้น เราก็เลยไม่ค่อยอยากเก็บโมเมนต์ที่เรารู้สึกไม่โอเคไว้ แต่วันเนี้ย เรารู้สึกว่าอะ วันที่เรารู้สึกไม่โอเคกับตัวเองเลย แล้ว รู้สึกว่า อยากพักใจอยาก healing ตัวเอง ในโมเมนต์ที่เรา รู้สึกเศร้าสุดๆ มาดูกันว่า ภาพที่เราวาดในวันที่เรา รู้สึกเศร้าสุดๆ ที่แม้แต่คำพูดที่จะบอกกับใครสักคนว่า เรา เศร้า เรื่องอะไรหรือกำลังทุกข์ใจเรื่องอะไรอยู่นะ เรายังพูดออกมาเป็นคำพูดให้ทุกคนฟังไม่ได้เลยอะ แต่ ลองดูนะว่า ถ้าเราแปลออกมาเป็นภาษาสมองไม่ได้ ภาษาคำพูดไม่ได้ ลองให้ใจวาดรูปผ่านมือ แล้วมาดูสิว่าภาพในวันนี้ของนิชชี่ที่มัน ออกจากใจจริงๆอะ มันจะเป็นยังไงนะ วันที่เราเศร้า เงียบๆ อยากหลบพักสักมุมกับตัวเองและ หนีออกจากโลกภายนอก ภาพของนิชชี่จะพูดอะไรกับทุกคนนะคะ ทุกคนลองดูภาพ ตอนจบของนิชชี่ดูนะ แล้วทุกคน ลองดูว่า ทุกคนรู้สึกว่านิชชี่พูดอะไร ผ่านภาพนี้ให้ทุกคนได้ยินบ้างคะ ถึงวันนี้จะเป็น รอยยิ้มที่พูดไปยิ้มไป แต่ทุกคนเดาได้ใช่ไหมว่าความรู้สึกในวันเนี้ย มันไม่ได้ เป็นรอยยิ้มที่มาจากความสดใสเหมือนทุกวันเลยนะ วาดรูปนี้ในวันที่ฉันเศร้า สุดๆ และอยากหลบออกจากโลกใบนี้มา healing หัวใจตัวเองสักพัก แม้ในวันที่ฉันไม่รู้ว่าจะพูดเรื่องราวในใจให้ใครฟังดี ไม่รู้เลยว่าจะหาทางออกแบบไหนให้กับตัวเองดี แต่วันนี้ยังมีกระดาษกับสองมือให้พอจะ healing หัวใจตัวเอง ให้กระดาษ คอยรับฟังสิ่งที่หัวใจพูด และมือของฉันยังถ่ายทอดเรื่องราวจากหัวใจให้ใครสักคนฟัง ผ่านความรู้สึก ที่ไม่ต้องแปลเป็นคำพูด แต่ออกมาเป็นเรื่องราว จากภาพวาด แม้วันนี้ฉันจะไม่ได้ร้องไห้แบบตะโกนจนสุดเสียง แต่ใจของฉันเงียบ และ เจ็บลึกมากๆเลยนะ หวังว่าจะมีใครสักคนที่ผ่านเข้ามาดูคลิปนี้ แล้วพอจะได้ยินเรื่องราว จากภาพวาดของนิชชี่นะคะ ทุกคนได้ยินคำพูดอะไร ผ่านรูปนี้ของนิชชี่บ้างคะ คอมเมนต์บอกกันนิดนึงนะ ข้อดีของการถ่ายทอดเรื่องราวผ่านกระดาษ กระดาษจะเป็นผู้รับฟังที่เงียบที่สุด และมันจะไม่มีทางตัดสินเราเลย ว่าสิ่งที่เราเป็นอยู่เนี่ย ดีไม่ดี ควรทำไม่ควรทำ เขาจะเป็นผู้ฟังที่ดี และเงียบสนิท ไม่ต้องคอยสอน ไม่มีแม้คำปลอบโยน แต่ว่ามันช่วยเราได้จริงๆนะ เมื่อต้องการถ่ายทอดเรื่องราวความรู้สึกลงบนกระดาษ มือของเราเนี่ยแหละ จะเป็นคนพูดแทนปาก ไม่ว่าเธอจะเล่าเรื่องราวของตัวเองออกมาด้วยการเขียน หรือว่าวาดเป็นภาพตามที่เธอถนัด สุดท้ายแล้ว กระดาษก็จะทำหน้าที่เป็นผู้ฟังที่ดีเสมอ และมันจะอยู่ตรงนั้น รอฟังเธอทุกๆวันที่เธอมีปัญหา แบบที่เธอไม่ต้องร้องขอหรือเรียกร้องใครให้มานั่งฟังเธอเลยล่ะ และสิ่งที่นิชชี่ได้เรียนรู้จากวันนี้ที่ลองมาวาดภาพแล้วก็ทำคอนเทนต์ในวันที่รู้สึกไม่ค่อยโอเคกับใจ มันบอกเราว่า บางครั้งอะนะ เราก็ไม่จำเป็นต้องเข้าใจความ เศร้าของเราว่ามันเกิดจากอะไร หรือไม่ต้องหาเหตุผล มากมายก่ายกอง มาเพื่อบอกตัวเองว่าแบบ ฉันต้องรีบหายจากความเศร้านี้ ฉันต้องกลับไปเป็นปกติ หรือ healing ตัวเองให้เร็วที่สุด เพื่อที่จะ กลับไปมีความสุขอีกครั้งหนึ่ง แค่ อยู่เป็นเพื่อนตัวเอง ในวันที่ตัวเองรู้สึกเศร้าที่สุด อยู่ข้างๆความเศร้านั้น อย่างเงียบๆ แล้วเดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้นเองค่ะ ภาพนี้อาจไม่ใช่ ภาพที่สวยที่สุด แต่มันเป็นภาพ ที่หัวใจของเราต้องการจะสื่อสารกับตัวเองในตอนนี้เลยล่ะ บางวันที่ อาจจะมีใครสักคนที่กำลังรู้สึกเศร้าและท้อแท้ในใจเหมือนนิชชี่อยู่บ้าง ลองเอาวิธีของนิชชี่ไปใช้นะ ถึงแม้ว่า ทุกคนอาจจะคิดว่าเราวาดรูปไม่เก่ง ไม่สวย เราไม่ได้วาดให้ใครดู เราแค่ วาด ให้กระดาษได้ฟังความรู้สึกของเราเท่านั้นเอง บางครั้ง การที่ ไม่ต้องแปลอะไรออกมาเป็นคำพูด ให้มันมีความหมาย แต่ ใช้ใจผ่านมือ แล้วสื่อสารบนกระดาษ อาจจะได้พบ ถ้อยคำใหม่ คำพูดใหม่ๆ หรือเสียงที่ออกมาจากหัวใจที่เราสัมผัสได้ด้วยตัวเองจริงๆ ว่าตอนนี้ เรา รู้สึกยังไงกับตัวเองนะ ทุกคนไป ลองดูกันนะคะ บางทีอาจจะ ได้เห็นอีกมุมมองหนึ่งของใจเรา แล้วก็จะได้รู้ว่าหัวใจเราเนี่ยแข็งแรงมากแค่ไหน แล้วเขาอะรักเรามากแค่ไหน แม้ในวันที่ใจเราแย่ เขายังเต้นอยู่ตรงนี้ เป็นเพื่อนเราใกล้ๆ ให้เรายังได้รู้ว่าเราจะผ่านมันไปได้ด้วยกัน เธอไม่ต้องห่วงนะ ไม่ว่าวันไหนที่เธอเศร้าแค่ไหนก็ตาม ฉันก็จะอยู่เป็นเพื่อนข้างๆของเธอไปแบบนี้ทุกวัน เสียงหัวใจของเราอาจจะบอกแบบนี้กับเราก็ได้ค่ะ นิชชี่แค่อยากจะบอกกับทุกคนว่า ไม่เป็นไรเลยนะ ถ้าวันไหนเราจะอ่อนแอ หรือรู้สึกว่าไม่อยากเข้มแข็ง ไม่อยากต่อสู้และเหนื่อยกับโลกใบนี้แล้วเหลือเกิน แค่อยากจะบอกกับทุกคนว่า เธอเก่งมากๆแล้วนะ ที่ผ่านมาได้ถึงทุกวันนี้เราภูมิใจในตัวเธอมากจริงๆ วันนี้ถ้าไม่ไหว ก็นั่งลงพักฮีลลิ่งใจก่อน พรุ่งนี้ค่อยเดินไปพร้อมกันใหม่ก็ได้เนาะในรูปภาพวันนี้มีกระดาษ และมีเด็กผู้หญิงตัวเล็กที่หลบอยู่หลังกระดาษแผ่นนั้น เหมือนเขาจะใช้กระดาษแผ่นนี้เป็นโล่กำบังที่ให้เขาได้หลบซ่อนตัวเองออกจากโลกใบนี้ แล้วก็ร้องไห้เงียบๆกับกระดาษแผ่นนั้นของเขา แบบที่อาจจะไม่ต้องมีใครสักคนผ่านเข้ามาเห็นมุมที่เขารู้สึกเศร้าหรือเสียใจ เขาแค่ระบายความรู้สึกของตัวเองกับกระดาษแผ่นใหญ่แผ่นหนึ่งสักใบ ที่จะอยู่ข้างๆเขาในวันที่เขาไม่รู้ว่าจะพูดเรื่องนี้กับใคร หวังว่าทุกคนจะชอบภาพวันนี้ของนิชชี่นะคะ วันนี้อาจจะไม่ได้สดใสมากเหมือนทุกวัน เพราะมันเป็นบรรยากาศและเป็นฟีลลิ่งที่วันนี้เรารู้สึกเศร้าจริงๆ แต่ว่าเราก็อยากลองดูว่าในวันที่เราเศร้ามากๆอะนะ แล้วยังลุกขึ้นมาถ่ายคลิปกับทุกคน ก็อยากรู้ว่ามันจะเป็นโมเมนต์แบบไหนแล้วลุกขึ้นมาวาดภาพ ภาพของเราเนี่ยจะหน้าตาเป็นยังไงนะ หวังว่าทุกคนจะชอบภาพวันนี้ที่เราได้ฮีลลิ่งตัวเองผ่านความรู้สึกของใจในวันนี้นะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป เราจะกลับไปเป็นนิชชี่คนเดิมที่ทุกคนเคยเห็นเลยแหละ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ See you next clips. Bye bye ค่ะทุกคน